สวัสดีค่ะ เจ้าอ่อนข่อยฝากช่องในเด้อฝาก Subscribe ให้หน่อยเอ่อฝากผู้ใดคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาจ้ะฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ Follow เป็นกำลังใจเนาะมีโฆษณากับเบิ่งให้ข่อยจักนิดแหน่เพราะว่ามันช่วงมาข้ามเอาก็จักจักห้าวิหกวิก็จ้องข้ามให้ข่อยเด้อนั่นแหละ เอาวันนี้ เพิ่นบอกว่า เพิ่นมีกัน มีน้องสี่คนเพิ่นเป็นคนใหญ่บ้านก็ว่าอยู่ในแบบว่าชุมชนแออัดบ่มีเงินดอกเรียนจบมสามน่ะก็เลยบ่ได้เรียนต่อ เจ้าของน่ะ ชีวิตปากกัดตีนถีบ ไปเฮ็ดอ่าไปเฮ็ดงานร้านขายรองเท้าแหมรองเท้าอยู่นำตลาด ก็คิดว่าวิธีว่าสิหาเงินว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเพิ่มพูนมา เจ้าของก็เลยแบบ มักเล่นเน็ตเนาะก็เลยขอเจ้าของร้านนี่ว่า เจ้าของก็สิคือจั่งว่า อ่า โพสต์ขาย เวลาว่างสิก็ไลฟ์ขายบ่มีลูกค้าสิก็ขอเจ้ไลฟ์ขาย แล้วก็เจ้าของก็สิได้เปอร์เซ็นต์แหมส่วนต่างเจ้ก็อนุญาตรู้จักว่าหาเงินหาหยังส่งเลี้ยงน้อง ดูแลพ่อเพิ่นว่าพ่อเพิ่นก็ป่วยบ่ค่อยแข็งแรงก็แม่เป็นเสาหลักแม่ก็ไปหาเก็บขวดเก็บนั่นนี่กับน้องขาย เจ้าของก็เป็นคนมักว่าไปเฮ็ดบุญทำบุญเป็นคนที่ว่าใส่บาตรซุมื้อยามมามามาเปิดร้านน่ะมาแต่เช้าเช้าเด้เขาให้เราเปิดเช้า เพราะว่าอั่นด้วยทำเลที่ว่าขายรองเท้าเจ้าของนี่ มันอยู่ใกล้ซุมแม่ค้ามาตลาดยามมื้อเช้า เจ้าของก็เลยต้องมาแต่ดึกๆตื่นแต่ตีห้าพู้นมาฮอดตลาดนี่อย่าเกินหกโมงก็คือมาขาย บางเทื่อก็มีซุมแม่ค้าอยู่ตลาดอันนั้นแหมก็มาซื้อมาหยังซี้ก็เลยต้องเปิดแต่เช้าๆก็ว่าประมาณห้าโมงแลงก็เก็บร้านก็กลับ อ่าก็เก็บเข้ามาหน่อยเพราะเจ้าของร้านเพิ่นก็เบิ่งต่อจั่งซี้นะเจ้าของก็เลยได้ใส่บาตรซุมื้อก็อธิษฐานว่าขอให้ได้ฝรั่งอยากได้ฝรั่งเห็นเขามีฝรั่งเนาะก็อยากได้ฝรั่งคือเขา ว่าอยากได้ฝรั่งรวยๆเฒ่าก็ช่างจั่งใดก็ช่างขอให้รวยก็เอาว่าซั้นอ้าวก็โอเค เจ้าของก็เล่นเว็บนี่ล่ะหาหมู่ว่าเขาก็หาในนี้เจ้าของยามว่าง ลูกค้าบ่มีนั่นมีเจ้าของก็ฝึกฝนก็หาอันนั้นไป อยู่น้องมาเฮ็ดใช้ชีวิตอยู่จั่งซี้จนอายุสามสิบสองปีน้องบ่เคยมีผัวเลยเดะบ่เคยมีแฟนน้องว่า ก็เลยมีฝรั่งผู้หนึ่งสนใจน้อง คือน้องนี่โปรไฟล์น้องน้องก็บ้านๆเลยเดะว่าซั้นแต่งตัวเสื้อผ้าก็ใส่แบบตลาดนัดไปนำตลาดล่ะบ่ได้ว่าซื้อแพงนำห้างลดราคาน้องก็บ่ซื้อเพราะว่าเจ้าของมีภาระหลายแหมเทิงส่งน้องเรียน แม่พ่อก็ป่วยแม่ก็บ่มีว่าสิได้ไปซื้อบางอันก็ได้ไปซื้อเสื้อผ้าอันเป็นมือสองที่ว่าเขามาจากแบบเสื้อผ้ามือสองของเกาหลีของญี่ปุ่นมันก็โตบ่แพงเดะหมู่เจ้าอย่าคิดว่าเกาหลีญี่ปุ่นมันสิแพงเด้อน้องว่าโตฮอดแล้วบ่ฮอดร้อยก็บ่ค่อยได้ซื้อ บัดนี้มื้อหนึ่งคำอธิษฐานก็เป็นจริง มีฝรั่งผู้หนึ่งมาสนใจน้อง เขาบอกว่าเขาเป็น เขาเป็นเจ้าของอะแบบ เจ้าของกิจการ อันนี้น้องก็บอกว่ากิจการหยัง ก็เลยสนใจน้อง น้องก็บอกอยู่ว่าภาษาอังกฤษน้องก็บ่ค่อยดี เขาก็ว่าบ่เป็นหยัง เขาก็มา มาหาน้อง น้องก็ลาเจ้ เจ้ก็รู้เดะ เจ้เจ้าของร้านก็รู้ ก็ไปหาโลด ลางานไปหาเขา มื้อแรกน้องว่าเจ้ฮอดพาไป ไปเบิ่งว่าฝรั่งตั๋วบ่ ขนาดอาชองอายุสามสองสามสิบสามแล้วเดะ ฝรั่งเห็นก็ปรากฏว่ากับฝรั่งก็มัก ก็นัดไปกินข้าวก็เจ้ก็ไปนำว่าซั้นก็กินข้าวกินอาหารกันก็กลับมาก็เบิ่งว่าว่าเป็นจั่งใดบ่ว่าน้องอะอยู่นำเจ้โดนแหมเจ้ร้านขายรองเท้าเขาก็เลยรักน้อง ถ้าน้องแบบว่าไปได้ดีเขาก็ดีใจนะเขาบ่ได้คิดว่าเฮ้ยจะสูญเสียลูกจ้างไป จะสูญเสียคนที่แบบว่าอ่าไว้ใจในในร้านไป เขาบ่คิดจั่งซั้นเขาดีอยู่ว่าซั้นพอเขาว่านี่ล่ะ เขาก็เลย มักน้อง เห็นน้องนี่ก็มักแรงก็โอเคเพราะว่าน้องนี่ก็ใสๆซื่อๆอันนี้น้องเว้าเนาะว่ากับน้องว่าใสๆซื่อๆก็เลยว่า บอกเจ้เลยว่า เขาจะไปเที่ยวทะเลเขาจะเอาน้องไปนำน้องสิไปบ่เขาสิเสียว่าเขาว่าค่าค่าแรงนี่น้องเท่าใดมื้อที่มาขายของเขาสิให้น้องน้องว่าน้องตอนนั้นน้องอยู่ร้านขายรองเท้าน้องบ่ได้เงินหลายเดะหมู่เจ้าน้องบ่ได้หลายเดะน้องกินอยู่นำเขาแบบว่าข้าวเช้าข้าวข้าวเที่ยงเขาสิเลี้ยงอาหารน้องมื้อละสองคาบ เขาให้น้องเจ็ดพันห้าหนึ่งเดะบ่ได้หลายเดะเฮ็ดงานนำเขาตั้งโดนเดะแต่เขาให้ส่ำนั้นซึ่งน้องก็พอใจน้องว่า เขาก็อยู่แบบพี่น้องมีหยังเขาก็ให้กินเขาบ่ได้แพงลางเทื่อเสื้อผ้าอันใดที่ว่า เขาบ่ใส่น่ะของของเขาหั้นเขาก็เอาให้จั่งซี้แหมลางเทื่อแนวกินเหลือ เขาก็ให้น้องเอาไปฝากพ่อแม่จั่งซี้น้องก็เลยแบบว่าอยู่นำกันแบบน้องบ่ได้คิดว่าเจ็ดพันห้ามันน้อยจั่งซี้นะนั่นล่ะเป็นเป็นแบบยามว่าตรุษจีนแต๊เอียอิหยังซี้เขาก็ให้น้องน้องก็พอใจในจุดนั้นแหมอืมแล้วก็น้องว่าคันสิไปเฮ็ดงานหม้องอื่นมันก็สิได้อยู่ค่าแรงหลายกว่านั้นแต่ว่ามันไกลบ้านน้องน้องอยากอยู่ดูแลพ่อแม่จั่งซี้อ้าวนั่นก็ความพอใจของเขาเนาะพอต่อมาบัดนี้ ฝรั่งก็เลยว่าน้องนี่ค่าแรงเท่าใดน้องก็เลยว่าเดือนน้องก็บ่ตั๋วน้องก็ว่าได้เจ็ดพันห้าฝรั่งเลยจะเอาน้องไปนำอาทิตย์หนึ่งฝรั่งก็บอกเจ้าของร้านแล้วเจ้าของร้านก็ไปถามพ่อแม่น้องพ่อแม่น้องก็ว่าทีนี้มันก็คือบ่หยังดีขึ้นเลาก็ถามลูกเลาว่าย้านเขาบ่น้องก็ว่าบ่ย้านเพราะว่าน้องอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นก็ตกลงว่าเจ้าของร้านเอ้ยแม่นฝรั่งนี่ก็เลยว่า ไปอยู่นำนี่ แค่น้องว่าขาดงานนี่ไปนำอาทิตย์หนึ่งเขาก็ให้เจ้าของร้านว่าเอาเงินเดือนน้องก็เจ็ดพันห้าเขาเอาให้เลยว่าเจ็ดพันห้าเขาให้ส่ำนั้นเนาะว่าเอาไปจ้างคนอื่นนี่ซึ่งว่าแค่น้องไปแค่ไปแค่อาทิตย์เดียว ฉันให้เงินเจ็ดพันห้าคุณเลยที่ต้องจ่ายน้องทั้งเดือน เอาไปเลย แล้วก็เดือนนี้ฉันจะจ่ายน้องเองว่าซั่น น้องก็ บ่รู้คิดจั่งใดไปนำเขาว่าซั้น ก็ไปใช้ชีวิตน้องว่า ไปอยู่นำเขาอาทิตย์หนึ่งน้องบ่เคยมีอิหยังกับผู้ชายเลยแต่ว่าน้องโสไปใจคักขนาดข้อยก็ยอมอยู่ใจคัก คือ ไปอยู่นำเขาน่ะ น้อง น้องก็บ่ได้บอกเขาเดะว่าน้องบ่เคยมีอิหยัง ไปอยู่คืนแรกบ่หยังคืนที่สองคืนที่สามน่ะมีอิหยังกันฝรั่งก็เลยรู้ว่าน้องบ่เคยมีอิหยังกับไผ ฝรั่งก็ตกใจ น้องก็ว่าการไปใช้ชีวิตนี่เขาว่าเป็นเขาอยู่แบบหรูแบบดีเลยเดะ เขาจะมีลูกน้องมาเขานำผู้หนึ่ง แบบว่าเบิ่งก็ออกว่าเป็นคนรับใช้เขา น้องก็ว่ามันก็เป็นชีวิตที่ว่าแบบต่างแบบที่น้องเคยใช้เลยแหม การกินการอาหารอิหยังซี้เขาก็สิมีระเบียบแบบแผน น้องว่า ไปเที่ยวเที่ยวทะเลลงไปในหาดน้องบ่เคยใส่บิกินี่น้องก็ใส่น้องก็อยากอายอยู่เดะก็ใส่น้องก็ว่า หม้องใดก็ดำก็ด่างก็บ่เห็นฝรั่งเขาติว่าซั้น อันข้อยก็บ่อ่า ทีนี้น้องก็เลยว่า ไป ไปเที่ยวแบบฝรั่งก็ว่าน้องบ่เคยมีหยังฝรั่งก็ตกใจอยู่น้องฝรั่งก็แฮ่งแบบว่าแฮ่งรักน้องจั่งซี้แหม เพิ่นว่าตอนจะตอนกลับไปเดะ ฝรั่งน่ะเอาเงินให้น้องเอาเงินให้น้องหกหมื่น กลับมาอาทิตย์หนึ่งเอาให้น้องหกหมื่นแล้วก็ฝรั่งก็ซื้อ ซื้อตอนแรกฝรั่งถามน้องอยู่ฝรั่งว่าจะให้ใส่ข้อมือเพชรแต่ว่าน้องบ่เอาน้องว่าน้องบ่รู้จักน้องก็เลยว่า ก็เลยถามฝรั่งล่ะว่ามันสิเป็นเงินเท่าใด เขาก็เลยกดเครื่องคิดเลขให้น้องเบิ่ง น้องก็ว่ามันเป็นเงินหลายแหมน้องก็เลยขอทองเขาเขาเลยซื้อทองให้น้องสองบาทเดะแล้วก็กับเงินหกหมื่น พอมาส่งน้องทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาอะบ่อยากให้น้องเฮ็ดงานเขาจะดูแลน้องเขาสิเบิ่งน้องเขาสิส่งให้น้องว่าซั้นเขาสิส่งให้น้องเลยเดือนละห้าหมื่นห้าหมื่นบ่ต้องเฮ็ดงานแต่ว่าน้องมาเว้ากับเจ้น้องหรือโตนเจ้ก็ยังว่าเจ้ก็ว่า ก็ตามใจโตเพราะว่าต่อไปนี้โตสิได้เงินหลาย คันโตบ่อยากเฮ็ดก็บ่เป็นหยังถ้าอยากเฮ็ดก็มาเฮ็ดเพราะว่าเลาบ่ว่าน้องเลือกเฮ็ดงานแม่หมู่เจ้าเชื่อบ่แทนที่สิไปอยู่เรือนเอาเงินเดือนเดือนละห้าหมื่นห้าหมื่นน่ะอยู่สบายบ่ต้องเฮ็ดหยังได้อยู่เบิ่งพ่อเบิ่งหยังอีกบ่น้องบ่น้องว่าน้องหรือโตนเจ้เพราะว่าเจ้อยู่นำโดน บัดนี้เอ้าเจ้าเชื่อบ่เจ้เป็นจั่งซั้นแหมเจ้ก็บ่หรือโตนน้องว่าน้องนี่ให้น้องจาก เจ็ดพันห้าร้อย ขึ้นให้น้องอีกพันหนึ่งเป็น แปดพันห้าร้อย น้องก็มาเฮ็ดงานแหม น้องก็มาเฮ็ดงานน้องขี่น้องก็ขี่อั่น ยามน้องมาเฮ็ดงานนี่น้องก็ขี่รถโดยสารเดะเพราะว่าบ้านน้องมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งซึ่งแม่ใช้ อยู่นำอ่าบัดนี้ฝรั่งก็ติดต่อน้องตลอดเดะ สิ้นเดือนฝรั่งก็ให้อีหลีก็ให้น้องห้าหมื่นให้มาอยู่สามเดือน แล้วก็บัดนี้ฝรั่งมาฝรั่งซื้อมอเตอร์ไซค์ให้น้อง ให้น้องว่าให้ไปเฮ็ดงาน ก็ให้น้องไปเลือกเอา น้องก็เลือกเอาหมู่เจ้ารู้ว่าน้องไปเลือกเอารถใหม่แล้วน้องเฮ็ดจั่งใดน้องเอาให้แม่ น้องไปรถโดยสารคือเก่าฝรั่งเลยรู้ฝรั่งก็เลยซื้อให้น้องอีกคันหนึ่ง ว่าน้องกตัญญูไหมแล้วก็คันนั้นฝรั่งบอกเอาไปถิ่มน้องก็บ่เอาถิ่มก็ว่าพอได้ซื้อไป ขี่ไปหันไปนี่อยู่ บัดนี้ อยู่นำกันมานะ เป็นความเป็นอยู่มาจั่งซั้นล่ะไปอยู่แปดเดือน คบกันมาได้แปดเดือนฝรั่งเลยจะเอาน้องไปสิงคโปร์นำน้องก็เลยไปก็เฮ็ดวีเฮ็ดหยังก็ไปเอ้ยก็เฮ็ดอั่น ซื้อตั๋วเพราะเราไปสิงคโปร์เราไปบ่ยากเนาะก็ไปฝรั่งมาคุยธุรกิจเอาไปเอาไปอยู่สิงคโปร์ น้องก็ไปนำเขาน้องก็ว่าน้องไปเห็นชีวิตความเป็นอยู่แหม มันคือแตกต่างกันแท้แหมเนาะกับน้องกับเขานี่คือแบบฟ้ากับเหวเดะ น้องถามเขาอยู่ว่าเขามีเมียบ่เขามีเมียเดะ เออน้องว่าเขามีเมียน้องไปถามเขาแหมเขาบอกว่าเขามีเมียเขามีลูกแต่ว่าน้องก็เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งของเขา ซึ่งข้อยก็ถามน้องว่ายามมีหยังป้องกันบ่น้องก็ว่าน้องป้องกัน เขาก็ป้องกันเพราะว่าเขาก็บ่อยากได้ลูกคือกัน แล้วน้องก็ว่าซุมื้อนี้เขาก็ให้น้องเดือนละห้าหมื่นห้าหมื่นเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้น้องมาเว้าให้ข้อยฟังคือน้องอยู่สิงคโปร์เดะน้องโทรกล้องมาเลยเดะข้อยเห็นน้องอีหลีน้องอยู่สิงคโปร์อืม น้องก็เลยว่าน้องก็เลยมาคิดแล้วว่า อ่า ยายแอ คือแบบน้องที่ที่ข้อยเล่าว่าตอนแรกว่าน้องมันเป็นคนที่ว่ามักเฮ็ด ใส่บาตรทำบุญน่ะน้องก็คิดว่าเขามีเมียนี่ล่ะน้องว่าย้านบาปบ่ ข้อยโตข้อยข้อยก็เลยถามน้องว่าใจโตโตอยากแย่งเขาบ่อยากแย่งผู้ชายคนนี้มาครอบครองคนเดียวบ่น้องก็ว่าบ่บ่ยายแอ ถ้าว่าถ้าให้เลือกหนูก็แฮ่งอยากเลิกกับเขาพู้นน่ะแต่ว่าหนูก็คิดเบิ่งว่าความเป็นอยู่พ่อแม่หนูแล้วก็หนูก็อยู่ส่วนของหนูแหมหนูก็บอกเพิ่นอยู่เดะเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็ว่าเพิ่นที่เพิ่นเพิ่นรักหนูนี่ก็ซุว่าหนูบ่ได้ไปยุ่งกับนั่นเขาหนูบ่เคยถามไปยุ่งเกี่ยวยามเมียกับลูกเขาโทรมาหนูย่างหนีเลยว่าซั้นน้องว่าหนูย่างหนีหนูหนูบ่ใกล้เลยหนูรู้ว่าหนูอยู่ส่วนใด เพิ่นเห็นข้อยอะตอนแรกน้องน้องจะไปโพสต์ลงในซุมแบบว่าในในในซุมเว็บที่น้องอยู่ในในเพจน้องเลยเห็นข้อยว่าน้องน้องเคยเบิ่งข้อยว่าไปไลฟ์สวดมนต์ข้อยไปถือศีลจั่งซี้แหมไปถือศีลปฏิบัติธรรมเข้ากรรมฐานน้องก็เลยมาถามข้อยล่ะ ที่จริงอะข้อยก็บ่อยากออกความคิดเห็นดอกน้องแต่ข้อยก็เลยบอกน้องว่า เจ้าของคิดว่าเจ้าของลำบากเจ้าของก็อยู่ คันเอาจั่งซี้ซะเจ้าของก็อยู่ในส่วนของเขาเพราะว่า ถึงเขาจะบ่มีน้องเขาก็จะมีคนอื่นคือเก่าแหม เขาก็จะมีผู้หญิงคนอื่นอีกข้อยเลยบอกว่าเจ้าของก็เจ้าของก็แบบว่าสำนึกไว้ให้ระลึกข้อยว่าจั่งซี้สำนึกระลึกตลอดว่าเจ้าของน่ะ อย่าไปทำลายครอบครัวเขาเจ้าของก็อยู่ส่วนเจ้าของเพราะว่าเขาก็ดีกับเจ้าของแล้วเขาก็เคยถามหนูนำเดะว่า อยากได้ลูกบ่ อ่าซึ่งเขารู้ว่าหนูบ่บ่เคยมีลูกบ่เคยเสียตัวอิหยังบ่ล่ะ หนูก็เลยบอกว่าแล้วแต่คุณถ้าคุณอยากให้หนูเอาหนูก็สิเอาเขาก็เลยบอกว่าเขาบ่อยากได้หนูก็เลยว่าถ้าคุณบ่อยากได้น้องก็ไปฉีดยาคุมเลยน้องก็ไปเอาใบหยังไปขีดคลินิกเอาใบให้เขาเขียนมาเป็นภาษาอังกฤษให้นั่นเบิ่งน้องก็ว่าน้องบ่เอาน้องก็สิอยู่ส่วนของน้องว่าน้องเว้ากับข้อยแหมว่าถ้ายายแอว่า อยู่จั่งซี้แล้วบ่บาปหนูก็สิอยู่หนูก็สิเป็นอยู่เป็นกับเพิ่นหนูก็สิซื่อสัตย์ต่อเพิ่นหนูก็สิบ่เฮ็ดหยังว่าซั้น ข้อยก็เลยว่า เอาจั่งซี้แบบถ้าโตบ่ไปรุกรานเขาอะถ้าในเมื่อนี่โตระลึกได้ว่าโตบ่ไปเฮ็ดให้ครอบครัวเขาเดือดร้อนก็อยู่ไปล่ะอยู่ไปเพราะว่าพ่อแม่เราก็ลำบาก พ่อแม่เราก็ลำบากหลายน้องว่าตอนนี้น้องกำลังน้องบ่ขอเขาเดะน้องกำลังเก็บเงินน่ะว่า เฮ็ดเรือนแบบว่าเฮ็ดให้พ่อให้แม่ดีกว่านี้แหมน้องว่าถ้าแม่นน้องเอ่ยปากน้องคิดว่าฝรั่งก็จะให้น้อง น้องว่าแต่ว่าน้องบ่อยากเอ่ยปากแหมบ่อยากรบกวนเขาฝรั่งก็บ่เคยบ่เคยถามอันนี้เดะ ฝรั่งที่น้องว่าที่ฝรั่งรู้เรื่องมอเตอร์ไซค์มื้อหนึ่งแบบฝรั่งโทรมานั่นแหละ อ่าน้องพอดีน้องเลือกของเก่าน่ะแหมช่วยแม่ อันน้องบ่ได้ไปเฮ็ดงานวันอาทิตย์น้องเลือกช่วยแม่ฝรั่งก็เลยเห็นฝรั่งก็เลยซื้อมอเตอร์ไซค์ให้นั่นล่ะ อันน่ะว่าคันน้องเพิ่นเห็นแม่เอาไปพ่วงกับ รถอันนี้แหมเอาไปพ่วงกับ เอารถใหม่ที่ฝรั่งซื้อให้น้องนี่เอาไปพ่วง กับซาเล้งแม่นั่นแหม หมู่เจ้าคิดออกบ่มอเตอร์ไซค์พ่วงน่ะแหมเป็นสามล้อพ่วงน่ะแหมนั่นล่ะฝรั่งเลยเห็นฝรั่งเลยถามน้องก็บอกแล้วเขาเลยซื้อให้น้องใหม่ก็เลยได้เป็นคันใหม่คันเก่าก็ยังไว้ใช้อยู่จั่งซี้นะ หั้นแหละ ข้อยก็เลยบอกว่าให้อยู่อยู่ในที่ของเจ้าของบ่ต้องไปรุกรานเมียหลวงบ่ต้องไปแสดงตัวเด้อให้ระลึกได้ตลอดว่าเราเป็นไผ อย่าไปเฮ็ดให้ครอบครัวเขาเดือดร้อน มันก็จั่งสิบ่บาป เออข้อยก็ว่าจั่งซี้เนาะเอาหรือหมู่เจ้าคิดเห็นต่างข้อยก็ ให้ความคิดเห็นมาอันนี้ข้อยอัดเริ่มค่ำเดะนี่ เอาจ้ะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ